จ่อยที่เอาเส้นข้าวปุ้นใส่ในแฮมนี่นี่ นั่น เขาว่า ลาวอินเตอร์เขาอะ ยำข้าวปุ้น ใส่แฮมยำอินเตอร์ครับพี่น้อง อินเตอร์แล้ว น้ำปลาร้า เด็ดๆนัวๆ ใส่ผักบุ้งลวก ชี ยำข้าวปุ้น รสเด็ด ใส่แฮม ใส่แฮม ชีลาว พี่น้องเลย เอา ให้พี่สาวจ่อยซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ครับ โอ้แฮมเลยสาวจ่อยที่เอาเส้นข้าวปุ้นใส่ในแฮมนี่นี่ นั่น เขาว่า ลาวอินเตอร์เขาอะ ผสมผสาน
จักสิกินจั่งใดบัก <laughs> มันใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย มันบ่เข้าปากเลยสาวจ้อย
โอ้ลืมสวัสดีพี่น้อง
โอ้ไปเลยล่ะครึ่งทางแล้ว
เอากินซะก่อนเนาะ สวัสดีครับพี่น้องมา ยำข้าวปุ้น ใส่แฮมยำอินเตอร์ครับพี่น้อง อินเตอร์แล้ว จวดเข้าไป จวดเข้าไป กินกับน้ำส้มครับ
ห่วย
เก๊กฮวยเนาะ เก๊กฮวยชุ่มคอเก๊กฮวย โอ้ติดคอได้สาวจ่อยติดคอได้ น้ำเก๊กฮวยเข้าไป พี่น้อง วันนี้กินข้าวยำยำกับปุ้นครับพี่น้อง น้ำปลาร้า จวดเลยพี่น้องเลย น้ำปลาร้านัวๆหอมๆ ใส่ผัก นี่แหละครับ
นางฟ้า
ตั้งชื่อว่าจังใดดีน้องฟ้าครับพี่น้อง
เอาแฮมเอาแฮม
กินกับแฮม แฮมยำอินเตอร์พี่น้อง
สิเข้าปากแนวใดน้อบัดนี้
เอาเด้อพี่น้องเอาเด้อ
เข้ากันยากเมื่อกี้แนวนั้นแหละ
เข้าท่าเลยพี่น้องยำอินเตอร์
เหียเบิด
ข้าวปุ้นผสมผสาน
ยังเลยเพื่อจะได้เข้าปากออกเบิด
มาพี่น้องนี่ครับนี่ครับ จัดจ้าน
เก๊กฮวยตาม
อืม
ตามด้วยเก๊กฮวย
ตามด้วยน้ำเก๊กฮวย ติดคอพี่น้อง มาเด้อมื้อนี้กินข้าวปุ้นแซ่บๆนำกันครับ สาวจ่อยสาวจ่อย ติดคอติดคอ เก๊กฮวยเก๊กฮวย สับซ่า มาแล้วครับ มาแล้วครับ ยำข้าวปุ้นอินเตอร์ครับพี่น้อง ใส่แฮม
พอแต่ฮอดห้องติ บ่เห็นสอดเด็ดนำเขา
ชุ่มคอมากเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้า นั่นล่ะ สิเม้ามอย
มาครับ มาครับ นี่ครับ ยำอินเตอร์
หัว โอ้ เปิดตูกันแล้ว
ใส่แฮม ใส่ผักลวก
มันขี่รถมาคู่กับ
แซ่บมื้อนี้
อันใดบุ มาจอดตรงหม่อง
เอาสาวจ่อยอีกคำ อีกคำ อีกคำ
หนูหันเห็นทุกช็อต
อีกคำครับ
จอดจึ๊ก
มา มาพี่น้อง มา มา
ขึ้นปั๊บ หนูก็ยืนมอง
ผักสลัด
โทรศัพท์กับ
ผักเอาน้ำปลาร้า
ตรงหม่องถังขยะ มันเห็นหนู มันหลบหน้า
เอาจัดเข้าไป
ซ้อนรถมานำกัน
แซ่บหลาย
จากโรงงาน
เอาครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็
กูก็ไม่เห็น
มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเพียงแค่นี้แหละครับ
ก็เลยว่า
บ่าวอ้วนก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ
ความอยากฮู้อยากเห็นนำ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
บ่เห็นอีนั่น
สวัสดีจ้า
เห็นแต่บักอ้น บักอูดผู้เดียว